สาธุชนภายในสถานที่แห่งนี้ และผู้รับชมทางบ้านด้วยครับ สาธุ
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 สาธุ สาธุ
สาธุ
อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
จบแล้วนะ เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะ ไม่รู้ลืมไม่ได้เอาหนังสือแล้วก็สื่อมาแจกนะ แต่ก็เห็นที่วัดมีหนังสือเยอะแยะแล้ว ทีนี้ถ้าใครสนใจจะ ปฏิบัติอาตมาอยู่ที่ร่มอารามธรรมสถาน ที่คลอง10 ตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือ อยู่เส้นทางรังสิตนครนายก ฝั่งธัญบุรีนะ มีเว็บไซต์ของร่มอารามธรรมสถานเขียนภาษาไทยก็ได้ร่มอารามธรรมสถานเข้าไปดูในเว็บไซต์มีอบรมวิปัสสนากรรมฐานทุกเดือน มีหลักสูตร3วันกับ9วัน นะถ้าสนใจก็สมัครทางเว็บไซต์นะ ที่ ยังเปิดรับอยู่ก็หลักสูตรเดือนธันวาคม วันที่30พฤศจิกายนถึงวันที่8ธันวาคมเอาให้คล่อมอยู่กับวันเฉลิมพระชนมพรรษา